ขานบ
อ้าวโอเคพี่น้องทักทายสบายดี
เราเอาของดีมาให้ ทีมงานเบิ่ง
บ่ของในบ้านมีบ่
บ่
อ้าว
วาดบ้านยังนี่ค่อยบ่บอก
ทักทายสบายดีเด้อทุกคน
มื้อนี้หลายคนพี่น้องมาโถ
สบายดี
มื้อนี้มามื้อนี้คือหลายคนแท้นี่สบายดีทุกคน
อ้าวตขึ้นหน้าข่าวแท้สบาย สบายสบายดีแน่
สบายดีบ้าวบอสเจ้าได้ของดีน้ำสบายบ่
บ่เลยข่อยบ่เอาของลาวดอก
เย้
บ่วัดมีบ่แฮงอะเนาะ
มีแล้ว
บ่าวบอส
เสือบ่บอสบ่บอสมี
เสือ
ไอ้ไอ้ขอได้เงินนะจะไปซื้อขนมนี่
เสือได้
โอ้มาขอเงินน้ำบ่าวบอสพี่น้อง
บ่ให้ได้ข่อย
กินขนมบ่เจ้า
เย้
ข่อยบ่
กินขนมบ่เจ้ากะ
โดยบ้านเขาคอน้ำเจ้าซะ
ข่อยบ่หลายชาวไวข่อยมีพอได้เติมน้ำมัน50,000ให้เจ้าแล้วก็เบิดละไปเติมน้ำมันมาแรงนี่
พี่เพจบ่มีสะ
บอกเลขก็บ่ถูก
คอยบ่บอก
คือแต่งงามแท้สิไปใช้นี่
อ้า
ฮะ
งามได้บ่นี่แน่เนาะหน้าขาวปากแดงเนาะ
แม่นงาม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 
แม่น
ข่อยสิเปิด
อ
ภาพืก่อนค่อยก็ได้
ม ริมตากระแรงอีกได้
จะไม่ต้องมาอัดดอกนะโทรศัพท์จะแตกนะหน้า
งามเลยแต่เก่าก็ดี
อ่า
แตกเลยโทรศัพท์นะ
อ่
แต่
งามลายห
าต่อ
บ่มีฮอดเงินเปลี่ยนเคสนี่มึงในโทรศัพท์พ่อน้องแพทย์เคสมันดอก
น้าจอจนสิแตกวะ งามงามแบบรู้จอนะเนาะ
เขียนมันดอก
แม่น
เฮ้ยสบาย
ตอนนี้ก็ฮะ
เออต่อโหดอะไร
หน้าจอโทรศัพท์จนแตก
เท่าไหร
บ่ได้ไปกันนี้พี่น้องเลย
เอาเขาเป็นข่อยเนี่ยเอาถอดออกเลยข่อยได้บ่ใช่นะ
เท่าไหรอันชื่อไม่เปลี่ยนน้องแพทย์
เออ
แสนห้าบ่
เสียหน้า
จักแล้วเฮ้ย
เว้าลีเว้านะ
อยู่ของแท้ก็พูดแล้วถ้าของแท้เนาะ
ของเทียมไม่ใช่พ่อแพทย์
แต่ของบ่แท้บ่แพงปานใด
นำแสนน้ำลายนี่บ่
แม่น
ไปขอเงินสิไปซื้อในตะเวนนะไพ่สิให้เดี๋ยวนี้นะ
อืม ยาละใช่ ไม่ใช่ไอ้
เจ้าสิให้
มีบ่อายประทูมันนี่
บ่แล้วผู้ใดสิมีเงิน
ไอ้ประตูคอแน่บ่มีไอ้ประตู
ไอ้ปลาทู
บ่
บ่ได้มา
ไอ้ปลาทู
แม่น
ประทูมาเลยว่านี่เด้
ไอ้ปลาทูมาวานนี่เด้
ไอ้ไอ้เขาได้เงินน่ะสิขอน้ำไอ้ายนี่กับไอ้นี่ประตูคนเดียวกันเลยนี่ไอ้ายกับน้องนี่
อืม
เราหูจักแม่น
เนาะ
ขอคนละเท่าไหร่
โตคนเดียวกันแล้ววะ
อ่า
ขอคนละสิบพันกี่
คนละคนละพัน
เขาอ่ะ
ห้าพัน
บอคอยบ่เอา
เอาบ่ใบคุ้ยดิ
ใบคุ้ยใบหนึ่งเด้อ
บ่เอาบ่กับไพ่ล่ะ
บ่ให้บ่
เก็บกาแฟ
เอามา
ให้ได้จ้ะ
บ่
แห้งมานี่
เอาเก็บกาแฟบ่ใช่
เก็บกับ
เนาะให้ใบคุ้ยก็บ่เอาพี่น้องเอ้ยอยากได้ใบสิบพันเฮ็ดจะได้สิมีใบสิบพันบัดนี้ฮะ
มาเข้ามามื้อนี้ก็หลายคน อ่ะสบายดีสบาย
บอกเลขก็บ่บอก
อืม
แบบนี้แล้วอันข่อยจังสิบ่มาไกลอีกห้าอาทิตย์บาดนะ
ฮะ
หาที่
ห้าอาทิตย์
ฮะ
พุ่นได้ข่อยล่ะข่อยได้เว้าแล้วนะ
โอ้ได้บ่บ่บอด
ก็ยังดี
โอดบ่ได้นะ
สิบทิศ
นะ
สิบทิศ
ก็ยังดี อืม
บ่บดสิบ่มาใกล้ห้าอาทิตย์
โอเค ห้าทิศข่อยนะ
หาที่
เอ
ได้ชิปทิศบาดเนี่ยเอ้า
อตะ
สิบทีที่นี้คุณ
วะ
เฮ็ดหยัง
นบบาดนี้สบาย
หนบมือบ่อยมาก
ทิศอีกแล้ว
เว้ ย
สบายดี
สาธุได้อหั่น
สบายด
พี่น้อง
โดยีโดยป้าตกเข้ามาวันนี้ก็เห็นทีมงานหลายคนเนาะ
เอาเอา สบายดีพี่น้อง
ผมมี
มาสั่งเขาไป
ลำหงองลำงัวได้มื้อนี้ได้มา มาซื่อๆได้มื้อนี้บ่วัด
เอ้า ฮะ
มาซื่อๆได้มื้อนี้เด้อ
เหี้ย
มาอันลิ้นน้ำสบายบ่
มาลิ้นนั้นสบาย
หาของเงินนะไอ้เจ้าสามคนน่ะ
หานะ
หันแหล้ว
ขอเงินบัดนี้ได้ก่อนจะบ่ได้มาอีกบัดนี้
จะได้คลิปเอาอะไร
แบบนี้แล้วอัน
บอยจะไม่ต้องอ่านจะไม่ต้องให้
บ่แซน
เออ
บ่ได้ให้ของเงิน
บ่ได้มีลาบงัวมาเซอร์ไพรส์กันบ่มาเนี่ย
บ่มีได้มื้อนี้ได้
คอยไปเลยนี่นี่อ้าว
อื
บ่มีลำงอกลำงัวได้มื้อนี้
ม
เอ๊ะ
ก็ก็อยากให้มีอยู่แต่ว่ามันก็เนาะให้ว่านี่คือจังว่านั่นอยู่ว่านี่
เออเนาะ
กินปลา
พวกนี้
คือว่า
นิ่นบ่
แหละจะได้
อ่าน
ไปจนสิบ่เป็นเนาะ
มันลายน่ะ
เออ
กินน่ะเออตะ
นั่นแหล้วขึ้นฮอดหลายทีมงานอยู่
ยุ่มไปบ่
เออ
ฮะ
ยุ่มได้ปะ
เริ่มโยบแล้ว
เอ้ ย
ตามหัว
สบายเรากินลาบงัวตั้งแต่มื้อนั้นยังแต่บัดนี้พูดแล้วอ่ะ
เออ จะไม่ต้องมาอัด
ยังบ่โยบอยู่
ยังบ่ยอมอยู่
อ่า
เรายังกินอยู่ได้เมื่อเช้าเรากินอ่างกว่าอยู่
บ่
เราปิ้งกินป้าหอมห้อย
นั่นเบิดเลยบ่ได้ว่า
ชิ้นดอดเด้ได้เฮ็ดชิ้นดอดไว้
แม่นเราย่อแห้งไว้
หมดเลย
เออ
ตอนที่เจ้าว่าไปยังทันอยู่เราเห็ดแห้งไว้แหละ
อื
ข่อยมายังทันอยู่เมื่อเช้านี่เราจี้กิน
ม
มันชื่อป้ายซื้อเลย
อ่าถูกเราจะบอกเลขนะฮะ
อืม สบายเห็นผู้บ่าวมาหลายแล้วมันยืนบ่ยอมหนีอย่างนี้
แม่น
ไอ้เทิดให้โลดแบบนี้
นะมาเวียนไอ้เทิดให้หัวเพิ่นแล้วแบบนี้
เฮ้ย
เพิ่นว่าแต่ว่าถ้าเธอจะให้ว่า
เอ้ยตีนไปได้นะ
เขามักติ
เธอมักบ่บ่าวนี่
บอพวกคอยมีคือกัน
อันนี้เรา
แน
เรา
รุ่นเอา
รู้จัก
่
มีลูกมี
เงินเดือน
บ่บอส
ผัวกัน
ซื่อๆ
แต่
เรากันเนาะ
นี่นะ
ว่าเห็นคนรอแล้วมักรถ
คอยไป
สิมัก
บ่ได้ได้
รุ่นเอาเงินเดือนซื่อ
ไปชี้ชั่วบ่ได้เด้เอ้ย
เนาะ
ๆเดี๋ยวเงินเดือนคอยก็ออกเองมัน
อ่ะมีหอดเงินเดือนบัดนี้
อายแต่เฮา
เนาะ
เอ้
เอาสบาย
หน้าคอยขึ้นไปทาง
ย
แต่งโจทย์พาหน้าคาวสิไปใช้ไหมฮะหึเห็นผู้บ่าวมาชื่อนี่บ่
ฟ้าเลยนะ
มาเบิดได้นี่ มักไผสบาย
อันเด้
บอกเขาไม่ได้แบกไพ่พวก
ไผรอ
ถามแล้ว
คอยก็มีคือกัน
ไผรอไผ
เหนื่อย
อ่าแน่แม่นความลาวได้
รอ
เนาะ
ไอ้เทิดไปแล้วนี่
แต่เรามักเราก็บ่มักแล้ว
ไผรอนี่เบิดเบิดในกูคนนี่บ่เทิดบ่รอกูหมู่
ลอกก็บ่แมก ที่รอได้ก็แมกร้านสามโตเลยขึ้นนะสี่โตเลยคอยนะ
แม่นยัง
อืม
เห็นว่าหนึ่งสองสามนะสามเลย
ตามโต
เออ
น้องพอแผดพอแผดมึนตึ๊บเนาะสามสี่โตขึ้นแล้ว
ก็คอยได้เงินนะอายคอยสิซื้อ
เรามาเออฮู้แล้วเหตุผลเราออกมาเวียนมาเวียนพอแพทย์อีกแล้วพอแพทย์จำเป็นที่ได้
แม่นบ่
บ่
มอบเงินให้อีกแล้วบ่มาเลย
คอยเอาน้ำอายนี่ดีกว่านะใครว่าอยากถ่ายคลิปสิให้ผู้ละสิบพันกีบบ่แม่นเจะจะว่าสิให้ผู้ละสิบพันกีบบ่แม่นบ่
เราบ่เอาได้น้ำข่อยนะ
ไม่ค่อยให้ไปได้สองสองพันเนี่ย
จะให้หน้าอายนะสิให้ผู้สิบพันนะ
เอ้า
เอา
นี่
บ่แม่นบ่
เป็น พี่น้องเลย
แค่บ่แม่นแล้วเขาเครียดได้เขาไปได้
ตั้งประธานใหญ่
ได้ได้มอบเงินอีกแล้ว
เอาอีกเอานี่
แค่บ่แม่นแล้วเขาเครียดแล้วเขาไปได้นี่
เนี่ยสองพันฮะ
ไปใช้เฮ้ย
สิบพันนะอายนะเอาให้นะ
เออแต่เครียดแล้วเพิ่นสิไป
แซวพอทางแพทย์บ่มี
บ่มีแล้วพอแพทย์
เอาเอาเอา
เขาไปไหว้เอาเงิน
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ห้าพันอ่า
เอาอายนี่แน่
ได้บัดนี้
ไปเลย
เฮ็ดไปแล้วบัดนี้ให้ห้าพันพี่น้อยเนาะได้
เสร็จไปแล้ว
แม่น
หลาย
ข่อยอยาวไปควายได้อให้เด้อ
ห้า บ่น่ะจะจะว่านะห้าพันคือกัน
เจ้าจะเอาไปซื้อหยังอันนี้นะ
เจ้าจะเอาไปชื่อหยังอะนะ
พอสิไปซื้อในตะเวน
เนาะ
ฮักแน่ใด
ด้วย
ข่อยให้ได้สองใบข่อยก็มีได้สองใบ
อืม
พอ
นะ
อ่
สองแสนบาท
ขอบคุณครับ
า
สองแสนบาท
สี่แสนบาท
สี่แสนบาทอ่าเออเบื่อกันเด้อพี่
สี่แสนบาท
ไปแล้วบัดนี้
อ้าวไปแล้ววันนี้
ไปแล้วบาทนี้
แหงได้เงินแหงไปบัดนี้
เออ
หลายเห็นได้เฮ้ยบัดนี้
โอ้
เข้าไปน้ำเอาตู้กับไพ่
ในคือหลายแท้น่ะ
มาไอไอไอตู้
ด้วยฮะ นั่นแหละ
ไอ้ตัว
ช่วย
อืม
เอาเมื่อกี้นี่คือว่ามาเอา
เอาก็เอาฮะละทำบุญนำกัน
เอาว่านี่
บาทนี่นาง
ใบคุ้ยเจ้าน่ะ
เจ้าจะเอาไปซื้อนายตะเวนบ่
เออ ยังบ่พอพันหนึ่งนี่
ยังบ่พันหนึ่งเนาะได้แต่เก้าเนาะ
ด้วย ด้วย
นายตะเวนสิบพันแมันบ่
แม่น
ให้สิบเอ็ดนี่ก็ทอนได้
เออทอนพันหนึ่ง
<laughs> เอ้อโตมีการทอนอีกแล้วบัด
หามาก่อนเด้อพี่น้องเด้อมีพอดีอยู่บนฮะ
มีปะซองมึงไง
ทอน
เออบ่มีทอน
ฮะ บ่มีทอนบ่
บ่มีทอนสองล้าน
เฮ็ดจะได้บัดนี้
สองล้านเก็บ
สี่ครึ่งว่าสี่ครึ่งว่า
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
ไปเครื่องวัดเครื่องหนึ่ง
พี่น้อง
เอ
วัด เฮ้ยนี่เงินเลยเสียไปหา
อ ตะเออ
บ่ทอนบัดนี้ฮะก็สิให้ไปคุยดอกเดี๋ยวนี้
เก็บ นี่เงินนี่
เนาะ
อืม
ไปอ้างไปอ้างไอ้เทิดบัดนี้
อ้าง สองแสนมาฮอดแต่โดนแล้ว
บ่เถิด
ไปอ้างไงเถิด
บ่ว่าแสน
ฮะ
ผมมาฮอด
ฮอดก็ช่วงโมงหนึงนี่แหละหมอ้
โอ
โอ
แสดงว่ายังบ่ได้ถ่ายฮอตคลิปของเรา
้ ทันได้ถ่ายบ่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อ้ายังอยู่เนาะดูที่คิด
ถ่ายแล้ว
ถ่ายคลิปหนึ่งแล้ว
ว่าอัน
โอ้โอ้โอ้
เจ้าเอาไปจำนำเลยนะ
ฉันค่อยถ่ายก่อนได้ชนะ
อ่าเอาตาม
เล็กหน่อย
อ้าว
สบายตามสบาย
เนาะ
คือว่าถ่ายแต่ถึงแล้วเดี๋ยว
เลย
เอาพ่อแพทย์เอาอันกล้องไปไปเจ้านะค่อยสินั่งท่า
เอาไปซื้อได้บ่นี่
อ๋อโต
อ๋อ
นี่บ่
ว่ากันกระเทินได้ไปแล้วเด้อ
โอ้ยบ่บอดเนาะเอาแบบนี้เราได้ไหนเทิดถ่ายยังนะฮะ
อยากที่มาหาเกียงมาไหม
อืม มันยังเฮียน่ะ
โสดอยู่เด้ออาย
สูตรจังได
ยังบ่มีไผมาเจ็บ
หานางยางบ่
นี่นะมาเธอนี่นะ
ย้อนสไตล์ชีวิตบ่ดีคือเขา เสืออยู่เขาบ่สูงบ่เข้าบ่ใหญ่แต่อย่ามาเต้นน้ำคอยหน้าเสือ
เบิ้ง เยอะ ตึงตึงตึงเอา
เอา
เออมาเสือนี่
เอาเฮ้ย
เออ
เห็นแต่
ไปเถอะเจ้าดิ
ผู้
เบิ้ง
ผู้ประชังเสือพอน้องแพท
เฮโล อีกแล้วนี่เฮโล
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มให้เธอหน่อย
เขาห้อมนี่เลยบอ
เอ้ย
สิให้ของแก้มบ่
แม่น
เฮโล
รุ่น
พอแผนไม่ตั้งมากไปแบบนี้
พอแผดนี่มัก
เฮ้ย
ให้สบายหอมแก้มเบาเธอตลอด
โอ้มันจังมีความสุขเด้สบายปะหนึ่งอย่างเด้พากันหนึ่งอย่างอันนี้เอาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยฮึบหน่อไม้โอ้หนึ่งแต่แต่เช้าพุ่นเด้
แล้วก็ อืมแต่งตัวงามแท้
เจ้า
ว่าได้ไปซื้อนายแต่เว้นกะ
มามามาเงินน่ะ
อยากได้เงินน้ำอ้ายไว้
งัดตังงัดตังงัดตังงัด
เอาเงินมาจะไปซื้อนี่
ไอ้มันลองทำแซงใน
เอาไว้ถุงไอ้ซื้อ
ไอ้ไปซื้อในตะเวนมา
ตาไอ้แต่เศร้า ไอ้รถคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แรงจากว่าเป็นจังใดอยากกินแต่น้องไหมเอาไปตบไปมกหาสมหาแซวอยากจะสวนเจ้าไปลงทงลงทา
ไอ้จะขี่รถถีบไป
เยับ
จะไปละหน้ากำแพ
ยับ ยับ
ง อย่าลืมเด้อกัดตาเสียมนะไปกลไปแทงฟางน้องแดงให้จะเกิดคอยดูแลกัดตังกัดตังกัดตังกัดเออ
ฮึบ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 
เออเออเอาแล้วซอยนะแม่
ใช่
ซอยซอยพี่น้องทางซอยซอยซอยพี่น้องทางซอยสาวสำน้อยบ่ฮู้จักสาวใบ
เจียเจียไทยล่างกันหน่อยเหยียบไทยเฮากินกล้วยกัน
พี่น้องเลย
กินกล้วย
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 มันก็หวานแล้วแนวน่ะกินกล้วยก่อน
กินกล้วย
กินกล้วยไพ่สิกินน้ำกล้วยนี่
กินรถไอ้เทิดละกินกับไอ้เทิดฮ่าเอาอยู่เนาะ
คักอาลี
หัวแคก็เรียบร้อยบ่เทิดก็ได้อ้าพี่น้องเอ้ยหัว
แม่ นายมาแตงกะหมูถั่วผักยาวกะสบายไปปลูกอยู่ดาวอังคารคุณแล้ววะ
อืม
สบายไปปลูกไว้แล้ว
บ่เห็นจ้อยเห็นแต่ในผักหอม
อืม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 
อ้าวต่อ
เดี๋ยวนี้หาบาเทอร์รถคิดนักเลยจะปลูกหยัง
ไอ้เทิดเดี๋ยวอย่างเนี้ยบัดสิให้หน่อไม้ไว้อีกพากันเฮ็ดหน่อไม้ไว้กินหน้าแล้งพี่น้องเอ
มีบอยตัวนั้น้น่ะตัวมัดทำไมอ่ะเชือกอย่าง
ย
ยัง
ไอ้กระติ้ว
โอ้พี่น้องเอ้ย
ติ้ว
เพิ่นอันนั้นกันก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้กำลังสวีทหวานเดียวพี่น้อง
อะ อะเฮ้ยคอยสิกลัวมันข้ามเด้อ
อ๋อตัวมาจีมาจีมาจีหาโลดหลายๆบ่
โดย
ว้าหลายๆดีพี่น้องเอ้ยนี่
แม่งข้าม
เอามาแต่ไสนี่เถิดมาแต่ไสว้าพี่น้อง
เอามาแต่วัดเนี่ยเศษกินยาแก้ว
หลาย เอา
ขอบคุณค่ะ
ต้องจี้ล้อมึงเด้อ
เอาเด้อแม่งข้ามเด้อพูละโตโตโตนี่มาปะ
ให้ชื่อบ่บ่ได้ชื่อบ่
ให้ชื่อและโตละสองพัน
อ้ายบ่มีเงินนะอ้ายเบิดแหละ
เป็นได้คือให้อันผัวเฮ็ดแทน
คันให้ซื้ออ้ายจะเอาอยู่
คอยกินตัวแม่
บาทนี่นะไม้นะ
อื
เมื่อกี้นี่ก็กินแล้วตัวผู้นี่กินตัวแม่อีก
ม ไปเอาในต้นหยังนี่หน่อไม้บ่
ตัวผู้มันก็มีมีมีอันนั่นแหละตัวแม่เลยเนี่ย
เอาในต้นไหนเถิด
มาขอจี้นะตัวนึง
บอ
ตัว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 
เพิ่นให้แต่พ่อแพทย์ได้
จะไปเอาเองจะไปเอาเอง
ตัวเท่าไหร
คนบ่รอเพิ่นบ่ให้ได้
เอาเอง
ให้แต่บ่แผดเพิ่นแพงบ่แผดเดี๋ยวนี้
อ้าวเมียจะได้นี่ได้จะจี้กินนี่จะตายโลด
เด้จ้ะ โยจะว่าว่านั่นกว่า
มาสร้างว่าแท้
มันก็บ่เป็นแล้วเว้าแบบนะ
โย
ปากกาจี
กินรถกินรถแมงคามแมงคาม
บ่กล้าจี้แล้วคันเป็นนั่นน่ะ
ข้อยก็บ่กล้าแล้วคันเว้าแบบนะเว้าว่าคันข้อยจี้แล้ว
เออ เมียจะตายแล้วเด้
อ่า
กินรถกินรถประมาณ
ขอยเปลี่ยนโตดีกว่าคันจะเว้านะ
มาคอยสิกินซะ
เปลี่ยนเอาตัวเถิกบ่
ขอยเอาซองเลย
บอน่ะ มันบ่แม่นะโตคอยให้เจ้า
แม่งยังบ้านเจ้าเอิ้นนะ
โตคอยเขาคอยให้เจ้าจี้กิน
ได้จะถุงแล้วบ่เถิก
แม่งยังบ้านเจ้า
ได้แต่อันบ่เท่าหรือบ่
คอยสิเป็นแทนแมงคามเอง
แมงอันนั้น แมงอันจุดจี
เออหาไว้แล้วแหละบัดมา
อันนี้นะ
อ๋อนี่
ค่อยเอา
วิเลโก
พี่น้องเอ้ย
หลายเขามีแหละเนาะ
ปงกรึม
แมงคามมันจะเป็นอันนี้บ้านเราเนาะ
ยามนั้นบ่ได้มีหน่อไม้ได้
ปงกรึมวิเลโกปง
เขาเอิ้นแมงคาม
เพราะว่าช่วง
เสียงกรึม
เอ้า
สี่เดือนห้านี่มัน
เขาเอิ้นว่าแมงจุดจี
หน่อไม้มันอึดพี่น้องเพราะว่า
ปงเฮโกในปงเสียงกรึม
ยามแล้ง
แปลว่า
แปลว่าแม่งจุกจี้
บ่มีฝนมันบ่ชุ่มพี่น้องมันบ่ชุ่มแล้วก็มันก็บ่เกิด
มันจะจีใหญ่บ่
เลย
บ่ปงเฮาก็ต้องได้
โอ
เอ้ย้
ยตัว
ไว้นี่แหละบ่ว่าเถิดมาเฮ็ด
มกขี้เถ้าเอาคืออัน
คือข่อยนี่บ่
คืออัน
เผาเอาลวดอีเท่าก้อนกุ้มๆไอ้นี่
เที่ยวก็ได้พี่น้องเอ้ย
คือแมงขี้เหงื่อแมงอัน
อื้อ
เพราะว่า
มกในข่าว
หือบ่เถิดมาเฮ็ดแทนเมียบาดนี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดไว้กินหน้าแล้ง
มันบ่ชุ่มได้พี่น้อง แม่น
หรือว่าเฮ็ดยามมันบ่มีนะเธอเนาะ
ยามแล้งมันสิอึดได้พอน้องแพทย์
โยยาม
มันแห้ง
ยามช่วงเกี่ยวข้าวนี่ก็ทื่นแล้วเนาะเธอเนาะ
แม่งครับคอยก็ได้กินแหละ
อ่า แมงขับ
โดย
เป็นตัวแบบได้นะ
เป็นโตเหลื่อมเหลื่อมๆคอยเอาอยู่วัดงาแก้ว
แมงขับเป็นตัวเหลื่อมๆอันเขียวๆอันบ่
ขั่วกินเลยไป
ขวดนะคักเนาะ
ควรเนาะ
เอ้ยยังบ่ถึงเท่าได้หลายโตปะหึยังข้ามได้หลายปะ
ห้าสิบแล้ว
ไปขั่วนะ
ห้าสิบตัวไปเอาอยู่ใช้นะในต้นหยังอะนะ
ขั่วกินแล้วไป
หมดแล้ว
บ่าวบอสชวนขวดแมงข้ามบ่าวเทิดกินนี่นี่พี่น้องเลย
บอกแล้วว่าไม่ให้เจ้าควง
เอ้า
คอยจะไว้พวกกันมาแรงกับพวกอ่ะ
ไอ้เทิดไปเอาในใช้เทิดน่ะ
เอาจะไปขวดกินสองคนกับผัวเรา
โอ้ว่าง
เออตัว
ปันข้าวตัวเดียวนี่แหละ
อืม
ฮะ
มันอยู่ในต้นหยังบ่เถิด
มันเนาะ
ต้นนี้หุ้มป่า
ต้นนี้หุ่มป่า
เออ
มันอยู่ในต้นคามแต่ว่าแมงคาม
โอ้
แม่นต้นจะข้าม
อืม
ต้นยะคาม
อย่าเลย
บ้านเจ้าเคยเอิ้นแมงข้ามมันเนี่ย
บ้านข่อยมันอยู่ในต้นมักแต้ได้อันบาบอส
เออต้นแต่
ต้นแต้
แมงข้ามบ้านนี่นะแมงข้าม
ต้นแต่มันก็อยู่
แม่น
ต้นเก็ดแค่
ต้นข้ามก็อยู่
ต้นเก็ดแค่
แล้วก็ต้นหมากอินทีในเฮือนข่อยนั้น มันสูงมันเอาบ่ได้หลายอยู่
ต้นเก็ดแค่
เก็ดแขแบบใดเด้บัดนี้
มาเฮ้ยไปใส่หมวกนะเจ้าเอ้ย
ต้นเก็ดแค่
ต้นใหญ่ๆเด้มันอยู่ตามลำห้วย
อ่า
ต้นต้นจะข้ามมันนะบ่บอดเอิ้นต้น
ต้นตะคามไม่ใช่ต้นกุดแค่
ต้นขาม
บ่บอด
ต้นคามให้เจ้าเอิ้นแบบนั้น
เอิ้นบ่คือกันบ่บอดนะบอกกันไป
ต้นคามมันน้อยๆที่ว่าเพิ่นไปตัดแช่ย้อมน่ะแม่นอยู่นะฮะ
ฮึฮึฮึ
ต้นไม้
อืมขี้ลายเลยพวกคนนี้อื
ไม้ไม้สะค้ำไม้ไม้สังคามมันต้นใหญ่ๆใบคือใบหุ้มอ่ะ
ม ขี้ลายเลยอืม
นั่นแล้ว
ไม้ค้ามแก่นดำๆนะเบาบอสบ่แม่นไว้อันเพิ่นย่อม
ไอ้เธอได้ใส่ยาสูบอยู่เลย
เสือย่อมอย่างนั้น
หมดแล้ว
มันคนละ
ฮะ
หมดแล้ว
สายพันธุ์กัน
โว้ ย
อันนั้นกกค้ามน่ะเนาะอันเพิ่นย่อมเสือเนาะ
แม่น
ขอไปกันเด้อค่ะ
ไปใช้นะ
ไปใช้บ้านนี่
ไปไปไป
เจ้าสิไปใชช้
ไปซื้อนายตะเวนบ่
กันไปแล้วเผา
เอาไปซื้อในตะเวนมาร์เก็ตเด้อเงินกินนี่เด้อ
อย่าไปอาละวาดเขาก็พอ
ให้อ้ายกินน้ำไปเด้อ
บอกเขาไปเลย
เจ้าประธานทอหน้าได้อเจ้าว่าคันใหายสิบเอ็ดแหละ
จังซีบอต้องถอน
เอ้า
โอ
ถ่ายคลิปบ่เลย้นี่
ถอนแล้วจังสิ
เอาสบายดี
เอาเอาเอาเดี๋ยว
สวน
เอา
เฮ้ยเกือบเมื่อกี้นี่โอ
จะเป็น
เอ้า
้ยเอาสบายดีเด้อ
ทำไม จะเป็นเงิน
เออเด้อสบายดี
เอ
ไง
เด้อ
อ
สบาย
ไปป้า
เตอ
ดีเด้อบ่แทนเอ้ย
ได้ไปป้าได้
เกือบเนาะ
เอาไปป้าได้
ไปไปเลย
เอาไปป้าได้
ไปได้บัดนี้
เอาไปซื้อในตะเวนอยู่นาเทิงก่อน
เออให้ให้มันมันให้มันตื่นกลับมาเด้อ
ไปแล้ว
แค่ละมาหลอนหลังกันตกใจจนทิ่มโทรศัพท์เนาะ
เลย
เออเตอ
จักมาจากไหน
เพิ่นไปซื้อนายตะเวนได้หาพี่น้องเอ้ย
ว่าเพิ่นไปนั่งอยู่รถ
กำลังขับมาเนาะ
เลย
ไปขับมาฮอดรถเติบแล้วไปพี่น้องเอ้ย
อืม หน่อยด้วย พอว่าเจ้าไปอยู่รถได้กินนี่นะ
บ่บอสคือมาจี้ใส่ข่อยใกล้แท้
พอว่าเจ้าไปรถฉันดอก
มันยังอันนี้คือมึงงงมึงงางอยู่อันนี้เนาะ
หาตั้งนานด้วย ขาตั้งกล้อง มันล่มได้
เอ อเตอ
เออเนาะพี่น้องเอ้ยพี่จะแบบนี้รถนี่เนาะ
อ่า
เด้อดังๆนะเพิ่นคันว่ามันล่มนี่คันหมู่ไปใกล้แหละเพิ่นว่าหมู่
ฮะ
ค่อยสิได้
เฮ็ดเอาได้
จานเป็นโทษนะข่อย
แม่นข่อยเลยบ่ไปใกล้กับพ่อแพทย์
ข่อยหาบ่ทันกันนี่นี่
อืมจะมัน
เพิ่นว่าพ่อแพทย์เฮ็ดอีก
ยันว่าอยู่
ผมคิดทวนเนาะ
คิดทวน
มันจะต้องเอาสามคาไปสิเนาะมันจึงทนรถ
แม่น ต้องสามขา
แม่น
ของบอแซนคือบ่ชามขาจ้ะ
ฮะมันข่อยก็มีอยู่
ของของเอ่อของแท้นะฮะเนาะ
ฮะ
โอ้คักแท้อะนะบ่แซน
ลม
ฮะ
คักแท้นะฮะ
พอลามพอดีบ่ไปได้รุ่นพายุ
ของค่อยเราลวดมัดเอาฮะ
อ๋อต้องคักอะดีให้
เป็นเชิงมัน
นี่ดิ
เพิ่งบ่ได้ได้สิมีเงินซื้อคือของบ่แซนนี่
ว้าของเจ้าก็คือจังหวะคักอยู่นี่
ของข่อยเบิ่งแหน่มันหักเลยนี่หั่นน่ะ
คักอยู่เนาะเท่
คักเลย
แม่นเด้อดังๆดูมึงแน่น่ะกกไว้ก็หัวหมอลำมึงแน่
บ่เท่ ของบอกกำไพ
เลื่อนเรื่องล่างมีน้ำเที่ยงอีกบ่นี่
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดใส่ซื่อได้นี่น่ะเพิ่นเฮ็ดใส่ซื่อตั้งบ่ได้เที่ยงมึงแน่ข่อยเบี้ยวก็ไปสั่ง
ฮะ บัตร FC เพิ่นว่าขาไล่ดิ
แม่นโอ้ยข่อยว่า
อ่าแตะบอเทิดเฮ็ดหน่อไม้
เนาะ
มีแต่บ่เทิดแล้วเราดูองแน่เฮ็ดทำไมทงหนึ่งไว้สองหัวได้มื้อเนี่ย
บ่แซน เมื่อวานนี่ไปทางไหนคือบ่มากินปลาเผาน้ำกันว่าแล้วก็ได้
โอ้ยเนาะมันก็สิแบบเดียวกันกับอันบ่จิตมื้อนั้นแล้วอัน
หึ
โอ
นี้น่ะข้อยว่า
เอาแล้ ว
อ่า
พอละ
บ่ตรงกันเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
บ่ตรงกัน
อืม
เออเป็นได้วานนี่คักบ่
นึกคิด
จนในห้องเมื่อกินเฮือนเพิ่นว่า
จะได้ห่อบ่
แม่นเพิ่นว่าอ้างข่อยย่องข่อยนะ
เนาะคักอีหลี
อิ่มอิ่มอิ่มวานนี่กินจนอันนั้น
อิ่มเล่ว่ะฉันโอ้ยข่อยว่าโอ้ยดีแล้วว่ะในห้องมากินเฮือนว่ะ
คือว่า
อ่า
ก็อิ่มอยู่เมื่อวานนี่คักคักคัก
เนาะบาบอส
เพิ่นเพิ่นนั่นว่าซื้อปลาบ่
เนาะ เพิ่นบ่จิตซื้อปลามาเมื่อวานนี่ฮะก็ทีมงานหลายๆ
อืม
คนอยู่มันน้อยคนเมื่อวานนี่
ป่ายังบาบอส ป่ายังน่ะ
อันนี้เนาะ
แม
โอ้ป่านิ่นยันว่าป่าคอป่ายังมีหลายป่าได้พี่น้องเอ้
น
กินบ่เบิดแล้วเนาะ
ยถามยันว่าอีซี่เพิ่นว่าป่ายัง
พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันน้อยคน
อ้าวทางบ่แสนทีมงานบ่แสนก็เข้ามามื้อนี้พี่น้องเนาะ
จงไว้สบายก็ มันลูกสองโต เราคิดว่าทีมงานสิมาหลายคนนะ
อ้า เมื่อวานนี้ มาบ่พอกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่จิตบ่มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะมามื้อนั้นมื้อนี้บ่จิตบ่มา
ทางอ้ายเรามาเราก็นั่นรุ่นนี่เนาะ
เรา
พี่น้องเอ้ย
หาไว้ก่อนเราอะ
เนาะ
หน้าแรงมันอึด
โอเคพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพ่อน้องแฝดในเด้อพี่น้องเอ้ย
เขามีอะไรเขาอยากกินกันสบายแล้วอะ เราอยู่เนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนจังใดก็ฝาก
จบคลิปก่อนแล้วชนะ
กดไลค์กดแชร์ในเด้อพ่อแม่พี่น้อง
จบแล้วบ่มันยืดยาวพอสมควร
ก็ขอ
ยาว
แล้ว
กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
พอสมควรแล้วบ่